อะไม่อยากให้คนอื่นจับ
ครับ น้องหัว
ไอ้จริงน้องหวงอ่ะน้องยกไปแล้วอ่ะ
เออ เดินทางลุกขึ้นเดินเดิน
สบายดีป่าลุง
ลุกขึ้นยืนนั่งเอ๊ะเลยนั่งเอ๊ะดีๆ
ไอ้จริง
สิหงายหลัง
โอ้แน่นอนว่าแรงดีเว้ย
ยกแล้ว
ขามาโฮมให้ลูก มาจีเหอะจะได้มาเล่นโฮมมา สบายดีป่าลุงแล้ว
ลุกขึ้นเดิน
จ้าลูกจ้า
มินี่
ลุกขึ้นแล้วลูกย่าง ย่างเร็ว
มันจะลุกแล้วลุกขึ้นมา
ผูกตั้งก็
น้องมองไปเล่นกับน้องแล้ว
อ่ะลูกย่างลูกย่าง ก่อน จอนลูกย่าง อ่ะหนึ่งสองสาม
เราไปเล่นกับน้องแล้วน้องมองน่ะ
ทุสิลมทับสันอยู่ดอก
หนาม
ก็ฮ้อนคือกันเนาะอยู่เทิงกันเนาะพี่เนาะ
อ๋อหนูเจอหนาม
อ่ะ
หนูเจอหนาม
เอาสิเย็นขึ้นมาว่าสิเย็นกับ ลมแห้งอยู่ ตักแห้งนะลมแห้งอยู่แต่ว่า ฮ้อนคือเก่า เอาไปเล่นทางไหนที่ขี้ฝุ่นนี่
เข้าตาน้อง เดินดีๆ ไปจะขึ้นมาลุกขึ้นยืน
หน้าค้า
ยืน
<laughs> เออเก่งจังเลยอ้อ
ลุกยืนทำไมไม่ยอมเดินวะ นั่น เดินที่ลูกเดิน
มา
มาเอาไปเอาเขาอีก
ไอ้ติงไอ้ติงมา
หืม
ไอ้ติงน้องไม่ให้ไอ้ติงก็ยังนั่ง
อะไร เออ นั่งตัวนี้ก็ได้
นั่งดีกว่า
ไงลูกน้องน้องไม่ให้นะ
จับหน่อย
ไม่
ไม่
จับหน่อย
ไม่
จับหน่อย จับหน่อย จับนะ
ดึงไหมอ่ะ
จับหน่อย
ไม่
จับหน่อย
เอามือเขาขี้พุ่นรับตารับตา
จับจ้า
นี่นะน้องไปที่นั่น
ปิดตาน้องเลยนุ
มาเนี่ยน้องไปที่นั่นนี่ น้องบอกข้างล่างอ่ะ
ปิดตาน้องเลยนุ
น้องไม่อยากให้ปิด
แถมลมขี้พุ่นหลายอีกเนาะ
ได้ที่มันมาทั้งดินน่ะ มันลมเยอะแต่มันมาทั้งดินน่ะ
จับหน่อย จับหน่อย
มันพัดดินมาด้วยเลย
กดไปเลยนะ กดเลย นะ ตี
ขี้พุ่นหลายอีก
เข้าตาน้องนะ
วน
หัวซักเลยลูก
หมูกระโดดตีลังกาเป็นบ่
เป็น
ว่าตูดลงก่อนนะหมูกระโดดนะ
เขานั่งแล้ว เพิ่นสิเขานั่งแล้วบัดนี้อีใหญ่เบิ่งได้อีใหญ่ น้องสิเขา
เอามาเช้าเมื่อคืนนะเว้ย มาดึกบ่
จัก ขาไม่เช่นติ
3 ตี 4เทพมากี่ทุ่มเมื่อคืน
เอิมมาตามหลังบ่เต้นมาก่อนบ่
มาสอนมาส่งเนาะ มาเคาะประตูนี่เองเพราะหน้าต่างไม่รู้เปิดให้ ยังไม่สอนมาส่ง
ยางนะลูกมันยางมันสิกัดเนาะ
มินี่
ได้แล้วคืนนี้ได้แล้วบ่นี่เฮ้ยยังอ่อยบ่
ไข่มุกกัน
ยังอ่อยอยู่บ่ได้นี่
ฉันเก็บอยู่ดิ
เหมือนเดิม
เอาไปขายของเด้อลูกค้า
<laughs>
เห็นยังนะ ถ้าเกลือค่ะแท้
ลูกค้าหลายก็เลยพาน้องมังกรมาเล่นเทิง
หมดเด้อ หมดเด้อ
โอ้ก็มาคุยกัน
อ่ะลงมา เห็นผา อายันที่ลูกมันลงทับเนาะ เทียน ปอดลูกค้าเขาหาเต็มบึ๊บเลย ไปหาไป
ใช่ลูกค้า ลูกค้าอยู่สูงคนเหรอ
มึงรู้สิมาหยก
น่ะ ยกไม่ไหวแล้วลูกมันหนักแล้วลูกไม่เอาแล้ว
ชาไข่มุก
เออไว้เองกินไป อร่อยงั้นน่ะ
มันไม่ใช่ขี้แพะ
มึงรู้สิมาหยกกัน
พอดูดีๆ
ไม่เอาลูกมันหนักนะลูกยกไม่ไหวหรอก
เพราะมันไม่ใช่ขี้แพะดู เอาไหมพี่นี่ก้อนใหญ่เลยนะ
ยาแก้ไอ
มินี่ในตรงนี้เต็มเลย
มินี่กับ อีน้อยกับอีใหญ่หา ยาดีไอ เพราะพวกเขาไอทั้งคืนไม่ได้นอน
ยาดีไอ ขี้เดียดแน่
คือแบ้ขี้แบ้
กินไปเลยขี้แบะ
ยาแก้ไอตราขี้แพะ สุดยอดเลย
พี่มังกรครับง่วงนอนบ่ มังกร ง่วงนอนบ่
ล่ะ
<laughs>
น้องบอกมัมมัมมัม
น้องนึกว่ากินได้ไหม แล้วน้องยังอยากกินเลย
น้องบอกมัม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 
นั่นแหละบอกว่ายาแก้ไอ แต่น้องยังรู้ว่ากินได้ไหมน้องบอกว่าหมา
หาเอื่อยลง
จะนั่งทำไม ไม่
ไม่ ห้องบ่ไก่ขึ้นมาเล่นน้ำแน่
บ่ต้องเลย มาขัดหนูอีกก้อน
ทุกคนเกิดให้ลุง
เอาเก็บรองเท้าให้ ขอบคุณครับเอามาใหม่ลูกไหน
ลูกยืน
อีกไหม
ย่างเอาลูกย่างเอา
เอามือ
หาเกิบหาเกิบ
โน่นข้างโน้นมันอยู่นู่น
พูด เห็นเกิบแล้วน้ำ มีแต่คาน ยังบอกกล้า ย่าง ยืนก็ยืนน้อยหนึ่ง
ครับ
เอามาบ่ช้องที่จังบ่ได้ลบไปเอาอีก
เอาอีกข้างหนึ่งไหนข้างหนึ่ง เอามาสองอันเลยลูก
เอาบ่ช้องลูกหู หูเบิด
รู้ว่ามันไม่กล้าเดิน
เออ
มาลูกเอามาเก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งเห็นแล้วเก่งเก่งนะ
มาเด้อ เอามา
เฮ้ยรองเท้าหนู
ค่อยๆ จ้าหนึ่งจะอึบหน้าเดินมา
ลูกยางลูกยาง
เมื่อกี้เกือบเสีย
เอามาก่อนเอามาก่อน เกือบหายแล้วเจ้า
เห็นแล้ว
เอาทางไหนลูกมาทางนี้มาน้องเก็บให้น้องเก็บมาให้ก่อนเนาะ ทางไหนลูกขอบคุณครับ
กี่พุ่น
เอาเก่ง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 ไหนข้างหนึ่งลูก
เข้าตาแล้ว
ทางนี้ลูก ขอบคุณครับเอามาข้างหนึ่งจ้าน้องสาวลูกด้วย
น้อยน้อยน้อยลัดเอาน้องแน่กี่พุ่นน้อย
หมดแล้ว
ปิดตาน้องแน่
พี่ตา แล้วเป็นตาตัวเองเดียวอีพวกนี้แทงที่เบสอีกแล้วนี่
<laughs>
ไม่บินแล้วเลย
ลมปุ๊บ เนี่ยนะ ลมแห้ง น้อยเอาน้องแม่ มันดูขี้ดินไหมล่ะ
เข้าบ้านหมดเลยเพิ่งกวาดลงเอาเพิ่งเช็ดเมื่อวานเอง ทั้งกวาดทั้ง ตัดที่กินออก
เต็มเบบอีก
เมื่อเช้าจะบึบแล้วโอ้
ปิดใจ
นะ
ใจ
บ่อยอายจับ
ใจ
ขอบคุณครับเก่งเก่งเก่ง ขอบคุณครับเก่ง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 
ตะโกนให้มันลงมาก็ได้
เอาให้ไปเซ็นนะ
เอาเกือบมี
ขอพี่น้ำหน่อยให้พี่น้ำก่อน
บ่หายไป
ไม่ให้
พอแล้ว
ไม่ให้
พอแล้ว
ให้ไปเซ็นนะให้ไปเซ็นนะ มาให้ก่อนมา
พอแล้ว
ขอบคุณครับ
น้องครับ เอาไปแล้วนะ ออก
แต่เกิบแม่อันหนึ่งเนี่ยเถอะลูก พูดเกิบหลาอันหนึ่งพูด
โน่นโน่นโน่น โน่น
อ้ามพูดเกิบคอยนะ นี่ลูกเลย ก่อน พี่เกิบนะลูก โอ้ยเรียวหา พี่ ก่อนเลย ฮะ พี่เกิบนะลูกพี่ นี่ โอ้ บ่เห็น นี่ลูกเกิบ
หมูหมี
น้อยไปน้องแม่น้องไปเลย
หมูหมีทำอะไร หมีหมู หมีหมู
ไก่ไม่ลงมา
หมูหมีหมูหมู
ห้องมันดูใกล้ใกล้จ้ะ
ถ้าไม่ลงมาหนูไปดูนะ
ไปทำไม
พี่ ห้องมันโลดนี่มันได้ยินอยู่ดอก
เรียกว่าอะไรบอกว่าอะไร
ใกล้ใกล้มาเล่นพี่สิ
ใกล้ใกล้ก็ต้องกินอะไรพี่
เนี่ย
ไกลไกลเป็นเพื่อนกับไกลอย่ามาขอ
เอ้ยอายจ้ะ
เราต้นตาลน่ะ
เนี่ยนี่ห้องมันในโฮมนี่ลูกมันกระแลนแล้วแหละมันเห็น
มาไม่ได้มองเห็นไหม
ไปตามโฮมไปตามโฮม
เก็บใจไป
เดี๋ยวนะลูก มาย่างฮ่มนี่ละ ที่ยังกัดขาเพิ่น คักบ่เล่นอยู่พี้ ซำสิคาน
บินแล้วมันอย่างนั้นมันไม่เจ็บ
อย่าล้มนำมาคีนเนาะ ล้มลงก็เจ็บ หมอก็คะ บ่อยากย่างซ้ำ
เดียวที่ว่าก็ดูเลือดนะ กินบาด
โดย โดย โดย
ดีใจ อ้าว
นี่ ไปเอา
เก็บไหม
ไปเอามันลูก
เอามาลูก เอาไปดิ ไก่น้อยบ่ พูดได้ไก่น้อย
เขามันเห็นมันก็แล่นแล้ว
บ่ มาที่ มาที่
มันอยู่เถียงมันไปบ่ดื้อได้
บ่ มันก็เล่นคนเดียวเนาะ
เออ มันก็เล่นแต่มัน
เห็นนั่งเล่นคนเดียว เล่นรถเล่นอะไรคนเดียว แน่นอน
คันมานี่พาแล่นอยู่ เขาขานเก็บ
ไอ้คนเริ่มเยอะก็เริ่มแล้ว ขึ้นมาข้างบนก็เริ่มดื้อแหละ คนเริ่มเยอะ เห็นนั่งอยู่ที่
ฮ้องบักไก่ไหมลูก
บินของมันคนเดียว
ฮ้องน้องเร็ว ใส่น้องดิ ใส่ลูก
เอาของมันไม่ได้นะ
เออ หวง
เออ เอาสุดยอด อันนี้มันเดียวกันนี่แหละ เอาของมันเสร็จมันหวง
ไปแล้ว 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 หาลุงเลย
ไปนะครับ ครับ เอาอะไรมาให้ลูก เอาอะไรให้ ครับ ครับผม ไหนเอาอะไรมา ไหนมีอะไร
เกิบนะ เอาเกิบลุง
โอ้ ขอบคุณครับ หายบ่ จะไว้แล้ว
เจ้าห้องแม่ได้สรุป
เอามาอีก เอามาอีกเนาะ ไหนหมดยัง
มาแล้ว มาแล้วเกิบนะ ฮะ ใช่
ขอบคุณครับ เอามาอีกข้างหนึ่ง ไหน
เฮ้ ข้างหนึ่ง นี่ นี่
เอามา
เห็นบ่
เออ
บ่เห็น
โอ้ย
บ่เห็น
ไม่เห็น เรามองแต่นั่นเลย ทางนี้ ทางนี้
นี่ลูก นี่ นี่
ข้างหน้านั่นน่ะ
นี่ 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 ทางหน้าเจ้านี่ ว้าย น่ะ บ่เห็น บ่ เหนียวไปทางนั้น
ทางนี้ ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้
นี่ เด้อ พี่ นะ นี่เอาไปให้ลุงนี่
ข้างหลังน่ะ
นี่ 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 ค้ำบ่เห็นบ่ลูก
เออ
หาก็เห็น
ยังไม่เห็น
เออ จังหวะตอนเราไปพุ้น เพิ่นบ่เห็น
เอามา
ให้ลุงไป ยายลุงเด่นเด้
เก่งเด้อ เออ ก็หายมา เอามาแล้ว เอาเก็บไว้ก่อนเด้อ โอ้ย คนไปตามน้องถึงไหน ใช่ เดินไปถึงเถียงเหรอ
เนี่ย
เอามาแล้ว ครับ ว่าเขาเก่งจริงนะ เอามาแล้ว
ลอยได้ใช้มันมาบ่
ครับ ไหนข้างหนึ่ง ไหน เอามา นี่ข้างหนึ่งอยู่นี่แล้วนี่
หา
นี่ อยู่นี่
ลืม
นี่ อยู่นี่
แดดลมอยู่ แต่ว่าลมฮ้อน
นี่ได้แล้วข้างหนึ่ง นี่ เออ เก่ง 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 ขอบคุณครับ จบแล้วนี่ สองข้างแล้ว อ่ะ ไปหามาใหม่ มีอีกบ่
อย่าขอกขี้ดินสูงเลยก็ลูก
มีไหมลูก มีไหม คนดี
คนตรวจไป มาเว้ย
ไหน เห็นไหมลูก ไหนไม้เท่านั้น มันจะทิ่มตานะ